สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแม็กกระทะเหล็ก วันนี้ เราจะมากินข้าวมันไก่ต้ม ของอร่อยปีดี42
พูดดัง
นะเดี๋ยวเรา สั่งไปแล้ว เดี๋ยวรอไก่ต้มก่อน
เลี่ยง
น้อง ไก่ต้มจานหนึ่ง
ไม่อายอาย
มาเร็วมาก
รวดเร็วทันใจ ไก่ต้มเนี่ยไก่ต้มของมันเนี่ยไก่ต้ม ดูไว้นี่คือไก่ต้ม เราจะมา เชือดไก่ให้ลิงดูกัน น้ำจิ้มน้องน้ำจิ้มหน่อย ดูวิธีการเชือดไก่ให้ลิงดูของ แม็กนิโต้ จิ้มลงเบาๆ แล้วตัด อร่อย น้ำจิ้ม อร่อย ไก่มันว่า อร่อย
จูบเลยจูบ
ดูมันยิ้มชอบใจชอบใจไหมชอบนะมันชอบใจ น้ำซุปหน่อยครับ กินข้าวมันไก่ก็ต้องกินน้ำซุป โคตรอร่อยอ่ะ ไก่ต้ม ทีเด็ดปีดี42นี่ชูอีกที
กิน อมหัว อมหัวอมหัว
จุ๊บหน่อยจุ๊บกันหน่อย
โคตรอร่อยอ่ะน่ารักเนอะ โอเควันนี้เราพอแค่นี้ก่อน
อมหัวก่อนอม
วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้า ในรายการ ของแม็กนิโต้